เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยแล้วตีแม่งถูก
เชี่ยเอ้ย
ถูกอันด้วยนะถูกอันด้วยนะถูกอันด้วยนะถูกเฮ้ยไอ้บู
อืมอ๋อ
ไอ้บู
ไอ้แก่ไอ้แก่
ไอ้บู
อยู่ไหนวะ
ไม่รู้ เออแม่งชนกล่องอีกแล้วโคตรเบื่อ
อ๋ออยู่นี่
มึงว่าเราจะเอาชีวิตรอดได้กี่วัน
อ๋อ ไม่รู้อาจจะสักพันวัน
<laughs> มึงจะเล่นนานขนาดนั้นเลยเหรอไอ้สัตว์
นี่ ถ้าเราลองกด item มันจะเป็นอะไรต่อวะ เออมันย้ายไม่ได้หรอไอ้เหี้ยวางแล้ววางเลย
เออมันย้ายไม่ได้เว้ย
ไอ้เหี้ย เหี้ยมาก
เฮ้ยนี่ไงกูวางนี้ได้บู สิ่งที่มึงชอบมาก
อะไร
นี่ไง
เอ้ย
ไหนดูซิ
craft item craft ของ craft อีกที
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยแล้วตีแม่งถูก
เชี่ยเอ้ย
ถูกอันด้วยนะถูกอันด้วยนะถูกอันด้วยนะถูกเฮ้ยไอ้บู
อืมอ๋อ
ไอ้บู
ไอ้แก่ไอ้แก่
ไอ้ ไอ้บู ไอ้บู กูอยู่ไหนแล้วดิ
ไอ้เหี้ยไปไหนแล้วอะ
แล้วกูอัดคลิปไว้ด้วยอ้าวกูมีคลิปหาเลยดิ
มึงไปไหน
ช่วยกูด้วย
มึงหันขวามึงมึงมึงตรงมา
กำลังไป
ไปแล้วเพื่อนกูกูกำลังช่วยมึง กูจะไปช่วยมึง ไอ้ฉลามมันสนใจกูอยู่ฉลามสนใจกูอยู่ฉลามสนใจกูอยู่
เคเคเค อือตีเลยเฮ้ย
ไม่สนใจมึงอะ
ยายกูมีแอปเปิล
ไอ้เหี้ยชิบหายละชิบหายละ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เชี่ยเชี่ย
ได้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 
เออเออต่อทางต่อทางต่อทาง ไอ้เหี้ยเอ้ย
แม่ง แม่งตีกูไปนู่นเลยสัตว์ฉลามไอ้เหี้ยโคตรเลวอ่ะ เฮ้ยแม่งเอาอีกแล้ว ว้ายเหี้ยเจ็บยิ่งไหว
เอ้ย อะไร
เฮ้ยเฮ้ยสำรวจสำรวจได้
โอ้ย ดึงดึง ดึงอ้าว
ไอ้ไอ้บัว
ไอ้ไอ้ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้
ไปละกูไม่สนกูไม่สน
อ่ะอ้าวอ้าวโอ้โอ้โอ้ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห
โอ้บัว มันมีแร่มีอะไรเต็มเลยเว้ย มึงต้องไป craft pickaxe pick อ่า
โคตร ไอ้เหี้ยไม่ตีโคตรแรงเลยสัส
แม่งตีแม่งเขียงโคตรดังเลย เอาแล้วมันไปไหนวะน่ะ ไอ้ยาโคตรไม่มีประโยชน์เลยว่ะไอ้ที่ช่วย loot อะ
มันจะตายเลย โคตรไร้ประโยชน์เลยเหี้ย
ที่ช่วย loot ไม่มีประโยชน์เหมือนในเกมเลยอะ
อ๋อโอ้
อย่าไป เฮ้ยสมบัติ
จะไปหาครับไอ้เหี้ย
สมบัติสมบัติสมบัติ กูจะเอาต่อให้ตายกูจะเอา
เอ้ยสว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 ย
บู บู
สวยสวยสวย
บู บูบูบูโอเค
เอ็นกินแอปเปิลได้
เกือบ
กินแอปเปิลฮิวได้
กูไม่มีไอ้เหี้ย
แอปเปิลฮิวได้ กูค้าแล้วกูค้าพี่แอมมามึงครับ ขวานมา
<laughs> เสียง
กดตามฝั่งมาก้า
ขวาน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 
แล้วไปกดชิปวิ่งได้ก้ากดชิปวิ่งได้
ใช่ใช่กูรู้ไอ้เหี้ยกูกูหนีบ่อยกูรู้
รู้เนี่ย
โอ้
แล้วไม่บอกกู
ย <laughs>
โอ้ย เฮียอืมขุดหิน โอ้
ทำไมตัดไม้ได้ทำไมตัดไม้ได้หินวะ
โห ใช้เวลาแล้ว กูขุดหินไปเมื่อกี้ไงมันก็เลยขึ้นมา
ไม่น่า
เฮ้ยมันบอกว่าช้างกัดเรืออยู่
เนี่ยมันมีหิน ช้างกัดเรือช้าง
เนี่ย บอกช้างกัดเรืออยู่
ช้างกัดเรือ
ฉลาม ฉลาม
ช้าง
ช้างกัดเรือ
ช้าง ช้างกัดเรือเหี้ยแล้ว ช้างกัดเรือไอ้เหี้ย ช้างไม่โหดว่ะ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
อยู่กับกูแล้วมึงรั่วแล้วเนี่ย
กูเอาสำเนียงอังกฤษมาอ่านทำไมวะ กูจะเอาสำเนียงอังกฤษมาอ่านทำไมวะไอ้เหี้ยกูไม่เข้าใจ
ช้างกัดเรือ เฮ้ยกูชอบว่ะ
กูจะ
ช้างกัดเรือไอ้เหี้ยแม่งน่ากลัวยิ่งไหว ทำไมกูตีไม่โดนเลยวะ
กูจะพูดไอ้นี้ไอ้สัตว์
แพ้เรา
shark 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 ฉลามอ่ะ มันบอก
เออ get get อยู่แม่งช้างเลย เออบูแล้วแล้วแล้วแพ้เราอะ
อ่ะ ไม่รู้แล้วไม่รู้แล้ว
แล้วแพ้
ไม่รู้แล้วเอ้
แล้ว
ย
ฮะ
แล้วถ้าเกิดเหี้ย
กูเมื่อกี้ทำไมมึงวาร์ป
ไอ้เหี้ยตัวกู ต้องนั่งหนึ่ง อ๋อติดตั้ง item เกินสี่อันไม่ได้โอ้ย
โอ้โหแม่งเอ้ย
โอ้ยโซลามียี่สิบสามอัน เออแพ้แล้ว
เฮ้ย แม่งเหมือนกูจะป่วยเลยวะ
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยมันเปิดภาพสูงกว่ากู
ไหนไหนไหน
ตามมันไปตามมันไป ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนะกูปักไฟไว้ไอ้เหี้ยมันกูไม่เห็นนั่นน่ะ
กูเห็นได้เพราะไฟไอ้เหี้ย
ไฟแม่งสว่างกว่าไอ้เหี้ยกองไฟอีกทอสอะ
เออ
ทอสแม่งโคตรสว่างเลย
เหี้ย
เหี้ย
ว่ากูจะหลุด
ระวังช้างมากัดเรือนะ
ไอ้เหี้ยดีล้อไอ้สัส เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยกูครับเรือซูชิเว้ยเสื้อซูชิเว้ยเรือซูชิ
เรือชูชีพไอ้เหี้ยมึงตั้งสติก่อนดิ
โอ้ย ไอ้เหี้ยเป็นกูรู้สึกสมองกูมันกระทบกระเทือนอะ จากเกมผีเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
อ้าวแล้วแล้วกูมีไง กูก็มีเรือชูชีพเหมือนกัน
เออ ไม่หลุดอะ ไอ้ชี้ดีล้อไอ้สัส
<laughs> เฮ้ยกล่องเต็มเลย
เอ้ยลิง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 ไอ้เหี้ยลิงเจ๊าเจ๊าลิงเจ๊าเจ๊า
เอ้ยลิง
เสียงโคตรเชี่ยเลยไอ้ชี้นี่โอ้ยมันเก่งมันเก่งกล้ามันเก่งเก่ง
เก่งเหรอเก่งเหรอเก่งเหรอ
มันเก่งมันเก่งไอ้เหี้ยมันเก่ง ไอ้สัส
เก่งเหรอ
โดน
เก่งเหรอเฮ้ยมันเก่ง
โดน
นี่ไงฮะ
โดนเอ้ยอุ้ยอุ้ยเป็นดอกไม้วะตัว
ทำไมมันดอกไม้วะไอ้เหี้ยเสียงโคตรเหี้ยเสียงโคตรดังเลย
อู้อู้อาอาอู้
เฮ้ยมีวัวบู
ไอ้กล้าวิ่ง
กูอยากกินกูอยากกินเนื้อวัว
ไปฆ่ามันฆ่ามัน
เหี้ย
เหมือนกันเหมือนกันหิวหิวหิวพรีเมียมพรีเมียม
เนื้อวัว เฮ้ยทำไมตีไม่โดนวะ
อืม
What the fuck
อืมเซิร์ฟปิงไอ้สัตว์เซิร์ฟปิง
มันโดนแต่ เซิร์ฟแม่ง ping
ทำไมมันที่บล็อกมันกัดจ่องวะ
<laughs> แต่ตีไม้ไม่ ping เลยนะ
ไม้อยู่กับที่
<laughs> ไม่ใช่
โอ้โหมันต้องอยู่ใกล้มากๆไอ้เหี้ย
นี่ไง
ต้องแบบประชิดจริงๆอ่ะถึงจะตีโดนอ่ะ
ตี โอ้อะไรวะ
เก็บเนื้อมาเก็บเนื้อมา
เก็บอยู่เก็บอยู่ นี่ไง
เนื้อลอยน้ำไปแล้วไอ้เหี้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยรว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 ย
เหี้ยตีทีเดียวระเบิดเลยอะ
เนื้อเยอะเนื้อเยอะไม่ตายแล้ว
ตีทีเดียวระเบิดเลยวัว
ไอ้โคตรแรงไอ้เหี้ย
ในชีวิตจริงก็ตีระเบิดอย่างนี้ใช่ไหม
อ๋อทำไมนกอยู่ดีบินมาวะ
ฆ่ามันดิ
ไม่ใช่
เฮ้ย
มันดีไงของมันวะ
เฮ้ย อะไรอะใจแอนน้ำแข็งน้ำแข็งก้อนใหญ่ไททานิกเหรอ
เฮ้ย เชี่ยมาดิไอ้สัตว์ มา
มึงจะตีกับน้ำแข็ง
มายิง เชี่ยกูกลัวเนี่ยมันก็มาดิ
มันตีได้ไหม
ไอ้ ไม่ได้เหรอกระจอกเนี่ย
พวกกู พวกกูไม่จะตีน้ำแข็งก้อนใหญ่
คนข้าวไปเหี้ยข้าวจัด
กูตีได้ทั้งชาติ
ไอ้ปลาไม่ดีว่ะ ไอ้ก้าเนื้อปลาโคตรดีอ่ะ
เหรอ เฮ้ยไอ้บูไอ้บู
อ๋อ เอา
ไอ้บูเราเลี้ยงมันไว้เราเลี้ยงมันไว้เอาเอา เอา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 
เอาไอ้เหี้ยกูตีลงไป
เอา
กูตี
เอาเกิดเหี้ยอะไรขึ้นเกิดเหี้ยอะไรขึ้นเอา
กูตีลงไป
ไอ้เหี้ยปลาดิ้นหนีเลย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอะไรไอ้เหี้ยอะไร
แม่งได้แต่คอนเทนต์ว่ะแม่งเกม
กู กูเห็นมันติดอยู่ตรงเนี้ย
เกม
กูเห็นมันติดตรงเนี้ยไอ้เหี้ยตีแล้วมันก็เข้าไป
เกมแม่งฮาว่ะ ไอ้เหี้ย
เฮ้ยห้องกูไม่ใช่ที่เผาเลย ห้องกูมันดักผาฉลามไอ้เหี้ย
เอ้ยยองดักปลาฉลาม
กูเห็นแล้วขัดใจว่ะ
ทำไมอ่ะ
กูเห็นแล้วขัดใจว่ะมึงดูดิ
ทำไมอ่ะ
มึงเห็นใช่ปะดูดิดิมึงเห็นความแตกต่างปะ
อ้าวกูเห็นละกูจะทำเป็นไม่เห็นแล้วกัน
ไอ้เชี่ยนี่ก็ได้แต่ทำกูขัดใจเหมือนกัน มึงมาดู
perfect perfectionist ไม่ดูครับ
มึงดูตรงพื้นเนี่ยเนี่ยโคตรโคตรขัดใจอ่ะ ไอ้เหี้ย
<laughs> ไม่เป็นไรศาลาไอ้
เวลากูเล่นกูพยายามไม่แบบมองข้างบนนี้
เรียกแพขัดใจ
ทำไมมันดักจับยังไงมันดูเหมือนไม่ดักจับอะ
มันจับอยู่
เนื้อปลามันดีนะ มันเวลากินอ่ะมันจะฮิวเลือด หน่วยหนึ่งอ่ะประมาณห้าวิเว้ยเออ
อ๋อ ไม่เป็นไรกูยัด <laughs> กูยัดโซดาเป็นขวดเอา
ดีมากเลย
กูยัดรัวๆเลย
มีเยอะ มีเยอะไอ้เหี้ยกูมีเยอะ
แต่เรายังไม่เจอผีโหดๆเลยนะ มันยังไม่ไปเลยว่ะบู
เดี๋ยวก็เจอเชื่อกูมั้ง
อีเวนต์น้ำแข็งนี่เราต้องทำยังไงกับมันวะ
ทำไมคุณชนะอย่างนี้
กูเบื่อมันแล้วอ่ะ
เป็นอย่างนั้น มีอีเวนต์แบบเถื่อนๆไหม
จริง
ฆ่ายกแก๊งตายหมดตี้
Elder Dragon อย่างเงี้ย เฮ้ย
เอาเอาอีกแล้ว
แม่งเกมหลักไม่มีนะอย่างเงี้ยเกมหลักไม่มีนะ
เฮ้ย กูได้บูปีสองอันแล้วก็เอาไปเอาไปโกละ
โอ้สวยสวย ขาดกี่อันอะ
ไอ้เหี้ยจะหลุดเลยสัส
เฮ้ยได้แล้ว แม่งฉลามขยันเกยตื้นเฮ้ยเพชรได้ใช้แล้ว
ไอ้เหี้ย
อ๋อนี่ไงน้ำแข็งไอ้บู
เฮ้ย
น้ำแข็งมันเอามาทำเป็นพื้นน้ำแข็งทำอะไรได้เฮ้ยทำไงอะ
อะไรอ่ะ คือน้ำแข็งอ๋อ
เนี่ย เออ
ใช้เพชรได้แต่กูมีเพชรแค่อันเดียว
ไอ้เหี้ยจะบอกนะ
เดี๋ยวนะ น้ำแข็ง
น้ำแข็งเหรอ
น้ำแข็งอะเหมือนรู้สึกว่า อันนี้กูคาพี่ไก่ก่อน เทสเลย
มันใช่เหรอวะกูลองตีหลายรอบแล้วมันก็ไม่อันนี้นะ
ไม่ หรือว่ามันดรอปวะ
หรือเอาไฟไปลน
คิดเยอะไอ้เหี้ย
มั่วเลย
โอ้ยนี่ไงได้
ได้เหรอ
เนี่ย
แล้วเราทำอะไรอยู่ตั้งหลายวันวะ
ได้เนี่ยก็เอา พี เอ็กซ์ ดี
อ๋อกูไม่มี pickaxe ไอ้บู
โอ้ ไปดูกูค้าให้ดูกูค้าให้กูค้าให้
ไม่ไม่เลยกูมีกูมีกูค้าได้ไปตีเลยตีรอเลย นี่ตี
โอเคโอเคไอ้เหี้ยปลาคอนเทนต์
แล้วเราแล้วเราทำอะไรอยู่ตั้งหลายวันวะไอ้ควาย
ปลาคอนเทนต์ แล้วน้ำแข็งมันลายหายเยอะเลยนะไอ้เหี้ย
โอ้ยชีวิต
กูจะหลุดเลยไอ้เหี้ย ถ้ากูไม่ลองตีนี่คือไม่รู้เลยเนี่ยนี่ไง
โอ้นี่ไง โอ้
โอ้โห
เสียเวลาไปตั้งสิบกว่าวัน
โอ้โห
ผมไม่ละลายหายไอ้บูต้องรีบเก็บต้องรีบเก็บ
มึงเก็บไหมถึงกูเคาะให้ โอเคโอเค ไอ้เหี้ยไม่สิ่งว่าท้าทั้งหลายมัน
<laughs> พวกกู
ไม่รู้เลย
พวกกูฟาร์มคอนเทนต์อีกแล้วไง
ไอ้เหี้ยใครจะไปรู้วะไอ้เหี้ย
เฮ้ยแล้วมันมันไหลรัวๆนั่นเลือดกับไออันเนี้ย
ใช่ใช่เป็นกูพยายามแตะอยู่
เออแดกไปแดกไป
โอ้โอ้ โหเลือดเลือดหายรู้วะไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งเมื่อกี้เลือดกูเหลือสองไอ้ค่ะ
เออ เกือบไปแล้วไอ้เหี้ยเกือบหมดคอนเทนต์แล้ว
เฮ้ยพยายามกดกระโดดไว้ค่ะเออ
โอ้โหสามก้อนเลย
โอ้ ไอ้เหี้ยมาแล้วป่ะคือน้ำแข็งอ่ะ
เออกลับไปแพ้หายครึ่งหนึ่งป่ะ
เหี้ย ก็เชี่ยเลย
<laughs>
เฮ้ยแล้วถ้ากด spacebar ค้างไว้เลือดแทบไม่ลดเลยดูดิ
เออเออแม่ง
โอเคกูพูดเล่นกูพูดเล่นกูพูดเล่น
<laughs> จะหลอกเราพี่
กูพูดเล่น เฮ้ยเฮ้ยไปได้เอ้ยแอปเปิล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 โอ้ไอ้เชี่ยซอมบี้ซอมบี้
อย่าตายนะบู เฮ้ยกระโดดกระโดดได้จริงบูกระโดดได้จริง
ซอมบี้ โอ้โหสลามกัดกู
กระโดดได้จริง
กระโดดได้ได้ได้อยู่ได้อยู่
กระโดดกระโดดได้จริงไม่โม้
โอ้ยเชี่ยเลย โอ้ย ไอ้เหี้ยฉลามมึงเป็นเหี้ยอะไรกับกูวะ เป็นไรวะ เป็นไรเป็นไรตายดิ ตายตายตาย คอไปกล้าคอไปคอไป
พังแล้วพังแล้ว
คอไปโหน้ำแข็ง น้ำแข็งละลายเร็วหมา ลิ้นกูเปิดเลย
<laughs> ลิ้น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 เป็นอะไรอะ ลิ้นเป็นอะไรเพื่อนลิ้นลิ้น
ไอ้ลิ้นเปิดเลย
ลิ้นเป็นอะไรเพื่อน
เออ ลิ้นสตาร์ไม่ปิดสงสัยลิ้นไม่ดีเลย เฮ้ยเก็บอยู่ มึงเฮ้ยภูเขาไฟแก
โอ้
หรือว่าที่อีเวนต์มันไม่เกิดเพราะว่าเราไม่เคาะน้ำแข็งวะ
น่าจะใช่
เหมือนกูวะ
พวกกูโง่ไอ้เหี้ย
เฮีย ครับเรือดิครับเรือดิกล้าครับเรือเลย
แล้วมึงรู้ว่าว่าโซดาทั้งเจ็ดสิบกว่าอันกูหมดไปเลย
กูก็หมดเหมือนกันเหลืออะไรอ่ะ
อ่ะได้แล้ว
ไอ้เหี้ย
ได้เรือละ
อ่าไปเลยสรุปนั่งเล่นคนเดียว
เอาไปหนึ่งดิ มันต้องมีช่อง
ลืมบูลเล็ตป่ะ
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้า
อ้าว
เอา
นี่ไง
ไปกูพายเลย
ไปเลยไปเลยก้าไปเลย อืมกูอิสกิโดโนโวอาตซีซีโนเนโนตาอวันพีช
ไอ้
เออ
กูปวดกูปวดกรามอ่ะบูเหี้ย
เออ กูก็ปวดดิมึงขุดไม้ไปเดี๋ยวกูหาแร่
โหเนี่ยภูเขาไฟกูเปิด กูเปิดภาพกากแม่งไม่เห็นขอเปิดภาพสูงกว่านี้ดิ
อุ้ยซอมบี้เต็มเลยไอ้สัตว์เอ้ยเหยียบแม่
กลัวเหรอ
อุ้ยมีลิงมีลิง โอ้โหสองตัวเนี่ยน่ารำคาญเสียงน่ารำคาญ อือหือ อือ
ต
อือี ใครสัตว์
ตี
เสียงไม่ตายเลยพี่ โอ้ยเชี่ยอะไรวะเนี่ยทำไมมันโอ้แร่เต็มเลยเดี๋ยวกูขุดแร่ก่อนแป๊บนึง
ในภูเขาไฟมันจะมีแล้วปะวะเหล็ก
ซอม
แร่แร่แบบ ไดมอนด์อย่างเงี้ย
มีอันนี้ป่ะ obsidian
เออ
netherite
ไปนรกไง
ต้องสำรวจ จริงจริงเหี้ย น่ารำคาญดิเสียงก็น่ารำคาญเหี้ย เสียงแม่ง ไม่ตีก็ไม่ได้นะ ไม่น่ารำคาญ
โอ้ยยิงกูเหรอ
มึงตีไปก่อนนะเดี๋ยวผมขอขุดแร่แป๊บนึงไอ้เราต้องขุดแร่ก่อน
เอาเลย มึงเอาไปเลยเดี๋ยวกู
แร่เยอะมาก
เดี๋ยวกูเคลียร์มอนให้กู นักรบสงครามสัสๆอ่ะ กูเคโทสตอนนี้เหี้ยกูฆ่าทุกตัวเลย
เหี้ย
เฮ้ยรำคาญลิง
แม่ง
รีบตาย
ฆ่าไป
โอ้โหแม่ง
มันตายยากไม่พอไม่กระโดดจุดไม่หยุดเลย
แล้วกูเคลียร์หมดเลยไง
กู ไอ้เหี้ยกล้าผู้ฆ่าเทพไอ้เหี้ย
แม่งกูฆ่าลิงกากูฆ่าลิงไอ้เหี้ยรำคาญ
นี่กูโหลดกูโหลด auto click มาใช้เลยไอ้เหี้ยแม่งพอโคตรหนักเว้ยมันเป็นแพลตินัมเหมือนเนี้ย
เฮ้ยทำไมเหมือน โอ้ยเพชรน้ำดี
เหมือนไอ้เหมือนเกาะนี้จะดูอันตรายนะ
อ้าวแล้วแล้วภูเขาไฟ แล้วภูเขาไฟปีนขึ้นได้ไงกูไปละ ถ้ากูตกไปตายก็
อ่า
เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรอะ
เฮ้ย อะไร
ตัวอะไรอะ
อะไรใครหัวเราะอะไร
ตัวเหี้ยอะไรวะน่ะ
อะไรเป็นนึงกูขุดแร่อยู่
ฉลาม
กูขุดแร่อยู่
จิ้งจก จิ้งจกมีหางอะไรวะน่ะ จิ้งจกมันก็มีหางอยู่แล้วไม่ใช่เหรอพูดอะไรวะ
ไอ้เหี้ยคาทาซาฮูระไอ้เหี้ย
เฮ้ยตัวอะไรอะ
ไอ้สัตว์โว้ยโว้ย ไอ้เหี้ยจิ้งจกจิ้งจกแต่ชัดจิ้งจกไก่พัน
จิ้งจกมีหาง
จิ้งจกไก่พันไอ้เหี้ย
จิ้งจกมีหาง
หางฉลามไม่ได้ไอ้เหี้ยโอ้โหตายยากจังวะ หรือมันไม่ตายวะไอ้เหี้ยมันมันให้เราหนีอย่างเงี้ย
เออเอาเฮ้ยโอเค
อู้
โอเคโอเคนี่ไงอย่าเมื่อเราเกือบแล้วเว้ยเราเกือบเป็นเราเกือบเป็นไอมิวขุดเพชรแล้วไหมล่ะ
เหี้ยโอเค โอเค แล้วเกือบ เกือบแล้วเกือบถอนหายใจแล้วกู
แม่ง
ให้ขุดแร่ก่อนแป๊บนึง
ไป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 ก่อนที่เกาะมันจะหายไป ไอ้เหี้ยมันมีลาวากูอยากกระโดดลง
แร่โคตรเยอะเลยไอ้สัตว์
กูอยากกระโดดลงแต่มันตายแน่เลยว่ะไม่เอาดีกว่า อุ้ยมันมี damage ที่สูงนะอย่านะ
แต่เสียงในหัวไอ้
มันมี damage ที่สูงนะเกือบตายใช่ใช่
เหรอไอ้คลิป แย่แล้วอ่ะเอ้ยมาเต็มเลยมาเต็มเลย อืมอืมตาย
<laughs>
คนกระจอกไอ้เหี้ย
นี่ไง กูตีจิ้งจกมีหางเลยนะเว้ย
กูก็พูด กูพูดเดียวกันแท้ๆพูดเดียวกันแท้ๆทำร้ายกูทำไมวะซอมบี้หน้าตาก็เหมือนกัน
อ๋อเราชิเมน
เฮ้ยอาชีพ unlock
Nightmare on Ocean ค่ำคืนที่โหดร้ายกลางทะเลว่ะ
ฝันร้ายอ่ะ ฝันร้ายทะเล
แม่ง
อืมขี้โม้ไม่ใช่เหรอ แต่ก็น่ากลัวเลยเมื่อกี้ตัวเหี้ยเลย
แม่งแล้วแม่งโผล่ตรงกูไง
หน้าตาไม่เกิด
กูสะดุ้งหมดเลย
เฮ้ย อะไรอ่ะ stone
ฮะ
อ๋อมันคือหินเนี่ย
<laughs>
ไอ้เหี้ยแท่งๆอ่ะมันคือหินเนี่ยสัส กูดูอะไรกูดูกระดูกมาเลย
อันนี้ทองป่ะ
กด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  ทองทองทอง โอ้ยไอ้เหี้ยทองกระเด็นไปนู่นโหมันไหลไปแล้วมันไหลไปแล้ว
โอ้ โห มึงใครจะเก็บก็เก็บกูแวะไปแล้วหนึ่ง
เออ โคตรไกลเลยไอ้เหี้ย What the fuck อ๋อนกนกนกเดี๋ยวมึงเถอะเดี๋ยวเถอะมึง
เอ้า
เบี้ยวมากไอ้สัส
ไอ้เหี้ยนี่คือหินนะกูนึกว่าคือต้นไม้ เรายังต้องเก็บไม้อยู่เหรอไม้เราเยอะมากเลยนะ
เก็บจากกล่องก็ได้แล้วทันที
อืม ไอ้เหี้ยกลับไปเรือหายครึ่งหนึ่ง
กูยังกูยังดูอยู่เรือยังอยู่
โอเค โอเค
มึงใจเย็นดิ
กลัวกลับไปเรือหายครึ่งเดียวไอ้เหี้ย
โอ้ยมันได้มาเยอะอยู่นะเป็นก้อนๆเลย ได้หนึ่งกับสองอ่ะ เฮีย
แม่งกูได้ยินเสียง
สาเหตุที่ผ่านไปหลายวันอีเวนต์ไม่ดำเนิน
<laughs> เราโง่ไอ้เหี้ย
อ่ะ โอเค มันพังไปแล้วก็
กู กูได้ยินเสียงมันแท้แบบโคตรดังเลยเว้ยเสียงมันแท้แบบโคตรดังเลย
ไอ้ที่ดักจับอันหนึ่งอ่ะ <laughs> เออกูไปละไอ้เหี้ย <laughs> กูไปละ
เหี้ยแต่กู จะแพ้
ไปซ่อมก่อน
กูจะแพ้เสียงในหัวมันกระโดดลงไปในลาวาแล้วนะเมื่อกี้
<laughs> เหี้ย
โคตรน่าโดดเลย
ตายขึ้นมาทำไงวะเนี่ย
ก็ฮาไง
ครับก่อน เย่
ทำไมที่ดักมันไม่ดัก
มึงเปลืองไหมไอ้สัตว์
ทำไมที่ดักมันไม่ดักอะไรเลยวะ
มันน่าจะเป็นเพราะมีปลามั้ง อืม มันดักได้อันเดียวเลย
มีปัง
เออทำไมมันไม่ดักวะ กูแปลกๆเหมือนกัน
ทำไม
มันมันชนแล้วมันก็ถอยไปเลยอ่ะ
<laughs>
ดูดิ แค่หรือว่าพวกกูทำเหี้ยอะไรผิดเปล่าวะ
ไม่หรอก มันผิดที่เกมพี่
ผมมันหายไปสองอันเลยดีกว่า
<laughs> มันผิดที่เกมเกมมันกระจอกไอ้สัส
<laughs> เกมกาไอ้เหี้ย น้ำแข็ง หกสิบห้าอันโอ้โห
อ้าวและพร้อมจะต้อนรับกับพื้นน้ำแข็งหรือยังวะ
ก็ได้อยู่นะ
เว้ย
เออ
ทำไมมันหล่นมาจากฟ้างี้เลยเหรอวะ
เต็มเลย เนี่ย สีมันจากฟ้าเลยเหรอ
แล้วกูไปตีไอ้บูยังกูนึกกูนึกว่าซอมบี้
กูเหี้ย
มันจะเหมือนกัน
กูแค่ตัวเขียวเหมือนกันนี่เหี้ย
มันจะเหมือนกันทำไมวะ
กล่องมันกูว่ากล่องมันเอ๋อว่ะไอ้เหี้ย ที่ดักจับมันเหมือนไม่ดักจับเลยอะ
เมื่อกี้มันเหมือนเป็นมนุษย์ปลามนุษย์เงือกว่ะที่เราไปตีมันอะ
เออมนุษย์เนี่ยแบบว่าไอ้แค่เผาเนี่ยปะ
กูได้ เพราะว่ามันมีลิ้นมันกูได้ลิ้นแบบฟิตแมนมา น่าจะเป็นเผ่าเงือกว่ะเหี้ยกูตีจินเบตายเลยอะ
เหี้ย เหี้ยมันถื่อนว่ะมึงไปฆ่าเผ่าเนี่ยว่ะโดนแน่
เออแม่งกูลงไป
โดนแน่แน่
กูลงไปใต้น้ำนี่โดนกระทืบเลยนะ
เผาหินได้ปะ <laughs> ไม่ได้ นึกว่าเหมือนไมน์คราฟต์เนี่ย
เผาหิน ตอนนี้ตอนนี้มึงไม่ต้องกังวลเรื่องไม้แล้วเว้ยคือแบบไม้แบบ มหาศาลไอ้เหี้ย
กูมีเป็นร้อยอ่ะ
จริงตอนนี้เราไม่ต้องกังวลเลยเอ้ยกูกำลังจะซ่อมเลย
เอ้ ย ไอ้เหี้ยเอ้ยไปไหนวะ
อ๋อมันไอ้ก่อนนะมันมีเวลาสำรวจสามวัน
เราเคลียร์ตั้งแต่วันแรก
มึงไปกระโดดลงลาวาดิ
โคตรเชี่ยเลย นี่เป็นไงทำไมเหมือนที่ดักจับเหมือนไม่ดักจับ
<laughs> นั่นดิแปลกๆว่ะ
เหมือนกูปะ
นี่ไง
เออไอ้เหี้ยนก
เฮ้ยแผน
นกเป็นจิกกูแล้วไปต่อ
เฮ้ยแผนน้ำแข็งแม่งลื่นว่ะบู <laughs> ไม่ดีแล้วว่ะ
เออ
แม่งลื่น
โอ้ยไม่ดีแล้วไม่ดีแล้วอ่ะ
ไม่ดีแล้วไม่ทำแล้ว
ไม่สิ่งเหี้ยละ สรุปกูต้องมานั่งไล่เก็บจับอีกนะหรือมันมีเยอะเกินไปว่ามันก็เลยไม่ไม่เอา
แม่งเกมกากบู
กูเริ่มงงละ
เกมมันกากเลย
กูว่าแล้ว
เราไม่ได้ทำอะไรผิดเกมมันกาก
และเรือและไอเรือที่ค้ามาแทบไม่มีประโยชน์เลยแล้ว
แม่ง
ว่ายกลับว่ายกลับอีก
สรุปว่ากูก็ว่ายกลับกันอยู่ดีกูจะคราฟทำไมวะ
ไอ้เหี้ย
อยากใช้เฉย
ว่ากู กูว่ากูวันนี้ว่ะแต่
ๆอะไร
แพ้เสียงในหัววะ กูไม่ลงละ
เฮ้ยมึงมึงจะไปโดดลงอ่ะขอไปดูขอไปดู อย่างน้อยก็ได้คอนเทนต์
มันปีนลำบากจังวะอีอี
เอ้ยรอกูด้วย
สวัสดีครับ กูลงไปกูอาจจะกลายร่างก็ได้ หรือว่าเจอกูอาจจะแบบกระโดดลงไป
กลายเป็นกระดูกเลยดิ
แล้วก็พุ่งออกมาไอ้เหี้ยไปนอกอวกาศ
ถ้าตายแล้วชุบ
ไอ้กูเห็นมึงว่ะ
ถ้าตายแล้วชุบ
มึงแม่งตัวคนเล็กเลย
ถ้าตายแล้วชุบไม่ได้ทำไงวะเนี่ย
เออมึงคนเล็กเหรอ ก็เอาละเบรกเกต เอาละพี่ซีดิเบรกเกตเหี้ยเลย
หาเราหาเรื่องจบคลิปแล้วแยกย้ายใช่ไหมเอาดิ
โอ้ โอ้โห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 
โอเคเว้ยโอเค งั้นงั้นก็จบไปตรงนี้เลยแล้วกันนี่อืมกินแอปเปิลสู้กินแอปเปิลสู้
จบคอนเทนต์
กินแอปเปิลสู้
รู้ทั้งรู้นะ
รู้ทั้งรู้เว้ยพวกกูนี่มันโง่ชิบหาย